สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้นะผมจะมารีวิวจาน 128 Racing นะครับเห็นไหม ชื่อแบรนด์คุ้นกันไหมครับ ไม่คุ้นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แบรนด์ของบ้านเรานะครับมันเป็นแบรนด์ของประเทศ นี่เลยครับ เวียดนามนะครับเป็นสินค้านะผมที่นำเข้ามาจากเวียดนามนะนำเข้าโดยร้านอิ่มทรัพย์อะไหล่แต่งนะผมเพื่อนๆจะไม่คุ้นกันหรอกนะครับว่า ลายความสวยจานเนี่ยบ้านเรามันไม่มีแบบนี้นะครับเห็นไหม128 Racing นะครับอันนี้คือผลิตจากเวียดนามเลยนะแล้วก็ร้านอิ่มทรัพย์อะไหล่แต่งเนี่ยเป็นคนนำเข้ามานะผมตัวนี้นะครับผมวัสดุนะครับมาดูใกล้ๆกันนะครับนี่ผมยังไม่แกะนะเดี๋ยวผมจะใส่รถวาฬ LED ของผมนะครับก็ ใบจานตรงนี้นะครับจะเป็นเหล็ก นะครับส่วนนะครับหมุดตรงนี้นะครับ หมุดเป็นสแตนเลสนะครับว้าเฟียวเว้ยถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยที่เราเห็นกันนะครับส่วนมากหมุดเนี่ยคือจะเป็นไม่เป็นมีเนียมนะครับแล้วก็หรือว่าเป็นเหล็กหรือว่าเป็นไทเทนะครับที่บ้านเราเป็นกันนะแต่เนี่ย เป็นสแตนเลสเลยนะแล้วส่วนไส้เนี่ยตรงนี้เขาจะเรียกว่าไส้นะครับผม เป็นอัลลอยนะครับเป็นอัลลอยแล้วก็ขนาดจานนะครับ220 มิลนะครับก็เป็นความ กว้างเดิมนะครับของเวฟบาวานเวฟ 110i หรือว่าเวฟ125นะครับผมจริงๆจาน220เนี่ยมาใส่ได้รถทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับในตระกูลที่เป็นพวกเวฟอะไรพวกเนี้ยได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นใส่125เก่าเนี่ยเราต้องหา spacer นะครับซึ่ง spacer เนี่ยร้านอิ่มซับอะไรต่างก็มีขายเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเอาแบบว่าใส่ได้เลยนะครับเรา เอาไปใส่ปาวานใส่ 110i ได้เลยซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ปาวาน LED ของผมนะครับคัน574วาล์วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปแกะกันนะครับเดี๋ยวเราไปร้านช่างอามกันนะครับผมวันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับสนใจสั่งซื้อนะครับนี่เลยอิ่มซับอะไรแต่งนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,600 บาทนะครับ ตัวนี้จริงๆมันมีหลายลายนะแต่ว่าพี่มินส่งลายนี้มาให้ผมนะคือลายนี้ก็สวยละสำหรับผมนะ อ่ะไปร้านช่างอามกันนะผมไป และแน่นอนนะครับ ผู้ชายที่จะเปลี่ยนคลิปให้กับผมนะก็คือช่างอาม <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ช่างอามแกะเลยนะครับก็เดี๋ยวแกะแล้วเดี๋ยวมาดูนะว่างานเป็นยังไงโอเคไหมแต่ดูจากภายนอกเนี่ยสวย นะครับ จริงมันมีอีกหลายตัวนะครับแต่ว่าเอาตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ถูกที่สุดและตัวที่แพงที่สุดน่าจะประมาณรวม spacer พี่มินบอกว่าน่าจะประมาณ 4,000 กว่าบาทน่าจะประมาณนั้นมันจะเป็นอีกลายหนึ่ง นะครับอันนี้ก็เอาลายนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวจะมีลายอื่นเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับเอานี้ครับช่าง แกะได้เลยครับ
แกะยังไง
คัตเตอร์เลยครับ ซีนมาอย่างดี
อืมโอ้
โอ้โห เบาไหมพี่ไหนขอถือหน่อย ได้อยู่ เอาเลยครับ นี่128 Racing นะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปเวียดนามก็จะดีมากเลยลืมบอกนะครับตัวนี้ก็มันเป็นกราฟเฟอร์จากเวียดนามเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่แท้นะก็เป็นงานแบบ ธรรมดานะถ้าแท้ก็ <laughs> น่าจะแพงอยู่นะครับตัวนี้ มันเป็นใบตันนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่มีนั่นนะไม่มีเซาะร่องที่เพื่อนๆเห็นนะมันจะเบรกไม่อยู่ไหมพี่ ใช่ไหม มันก็หลักๆก็คือมันระบายความร้อนนะ ตัวนี้ตอนนั้นได้มาถ้าซื้อนะน่าจะ1,500นะครับอันนี้พี่เขาให้มาอีกทีหนึ่ง นี่โอ้โหร้อนร้อน นะตัวนี้ก็ปล่อยต่อนะครับเผื่อใครสนใจนะก็ ขายมือสองไม่ถึงพันแล้วกันนะครับตัวนี้ใช้งานก็ ยังไม่เยอะ นะครับน่าจะประมาณสักผมน่าใช้มาสัก 3-4 พันโลน่าจะได้นะครับ ก็ยังใหม่ๆอยู่ นะครับเดี๋ยวล้างก็เดี๋ยวค่อยดูกัน ดีนะครับที่น็อตลงพอดีพอดี เดี๋ยวถ้ามีลายอื่นนะเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูแล้วกันเอาลายนี้ไปก่อนจริงๆอ่ะ ผมอยากจะทำคลิปตั้งนานแล้วนะคือผมอยากจะใส่จานเนี่ยพร้อมกับปั๊มที่เป็นปั๊มปักข้างนะครับแต่ว่าช่วงนี้งบบางนะครับอ่ะปั๊มนี้ไปก่อนแล้วกันปั๊มนี้พี่มินอิ่มซับก็ให้มาเหมือนกันนะครับเทิร์น ได้อยู่นะ รอเลย ลงไหมครับช่าง ก็เขาออกแบบมาแล้วนะคือใส่110i อะไรเนี่ยก็คือรถบ้านเขามีอ่ะพวกปาวานพวกไอ125ที่เขาเรียกกันฟิวเจอร์นีโอนะบ้านเขามี นะมันใส่กันลง แต่จะไปใส่125เก่าก็หา spacer ครับแค่นั้นแหละจบ ถ้าได้ปักข้างนี่สวยไหมครับช่างครับ
ผมว่าก็สวย
ถ้าได้ปักข้างเดี๋ยวหาเงินแป๊บ ขารวมปั๊มประมาณ 6,000 นะครับสายเบรกอีก กลายเป็นว่าพอแล้วเอาแค่นี้ก่อน สวยพอดีเลย ลื่นปื๊ดไหมช่าง
ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่นะ
อ๋อ ได้อยู่ได้
เหมือนจะลื่นกว่าจานเก่าอีก
ใช่
เสร็จไหมครับ
เสร็จแล้ว
ค่าเปลี่ยนเท่าไหร่ครับ
200
200โอเค
ฟรีฟรี
200 กีบได้ไหม
ได้
โอเคครับ มารีวิวกันชัดๆนะครับอีกรอบหนึ่ง นะครับก็จาน128 Racing นะครับ Made in เวียดนาม นะครับนี่ 128นะตัวนี้อยู่ที่ราคา 2,600 บาทนะครับผมก็ใบจานนะครับตรงนี้เป็นเหล็ก นะครับส่วนหมุดเนี่ยเห็นไหม หมุดสแตนเลสนะครับผมแล้วก็ไส้ เขาจะเรียกกันว่าไส้นะไส้จานนะตัวนี้เป็นอัลลอยนะครับ พูดถึงอัลลอยนี่คือเบาแน่นอนนะครับแล้วก็บอกเลยนะว่าจานไม่หนักนะครับ เบา เบาเลยแหละนะครับใส่เวฟใส่รถอะไรก็ได้อะคุณไปหา spacer ที่แบบว่า ใส่แล้วคือลงอ่ะจะใส่พวก KR อะไรพวกนี้ก็ลงหมดหา spacer ให้มันลงกันนะครับแต่ว่าน่าจะน้อยนะถ้าไปใส่พวก KR แต่หลักๆคือถ้าอยู่ในเวฟเนี่ย นะครับง่ายนะยิ่งเป็นเวฟ110เนี่ยคือลงเลย นะครับก็เวฟ110i เวฟปาวาน นะครับลงเลยถ้าเป็น125ก็125เก่าหา spacer นะครับเข้า4ออก4นะครับเพื่อใส่จานแบน นะแบบนี้เขาจะเรียกกันว่าจานแบนนะครับก็สนใจติดต่อนะได้เลยที่เฟซพี่มินอิ่มซับอะไรแต่งนะครับผม บอกเลยว่าพี่ผมเอาจานแบบนี้นะแบบนี้นะ มีหลายลายนะครับลองทักไปสอบถามพี่มินดู นะครับก็ เมื่อกี้หมุนให้ดูแล้วนะว่าจานลื่นจริง นะครับเทียบกับจานตัวเก่าอะนะ ดู center นะครับ center ก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้เป็นดุม 110i นะครับตัวนี้ผมยังใช้เรือนไม้นะครับไม้ยังขึ้นเหมือนเดิมนะไม่ใช่ปาวาน2023นะถ้าเป็นปาวาน2023เนี่ยมันจะฝั่งเนี่ยมันจะเขาจะไม่ใช้เรือนไม้ นะครับของผมยังมีเรือนไม้อยู่ ก็โดยรวมนะครับสภาพ ผมว่าสวยนะครับได้พอดีเลย นี่ถ้าได้ปั๊มปักข้างนะโอ้โหรู้เรื่อง เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนนะครับ 5-6 พันนะครับรวมขาไอ้ปั๊มมารวมขาน่าจะ 5,000 กว่านะครับแต่สายเบรกอีกประมาณ 1,500 นะครับก็เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 7,000 8,000 ต้องมีนะครับต้อง อันนี้พูดแค่เรื่องขาปั๊มสายเบรก นะครับไม่รวมบนนะ ครับลืมบอกไม่รวมบนนะนี่บนยังเดิมนะแล้วถ้ามีบนด้วยนะ10,000 กว่าบาทแน่นอนนะเพราะฉะนั้นพักก่อน <laughs> โอเคนะครับผมก็ขอบคุณพี่มินอิ่มซับด้วยนะครับ สนใจก็ทักไปได้เลยนะครับจาน128 Racing เวียดนามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้ว